ครับผมกะกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่สิบสองมกรานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมทางฟาร์มเฮาสิมาเปิดแบ่งวัวแม่ลูกนะครับผมกับสาวน้อยนะครับให้พ่อพี่น้องได้เลือกชมเบิ่งนะครับผมอ่าเรียนตามตรงนะครับโคมนี้นะครับ ถือถามเขามาหลายแห้งนะครับผมช่วงเปิดมือแรกนะครับแต่เฮาเบิ่งแล้วเพิ่นจอยโพดนะครับเพิ่นจอยโพดเป็นตาบ่มีแห้งเฮาก็เลยปิดการขายไว้นะครับแล้วก็ อ่าหลายๆท่านก็บอกว่าให้โทรบอกกลับไปนะครับว่าหามันดีขึ้นแล้วนะครับผมหลายเจ้านะครับจนผมจำบ่ได้นะครับผมก็เลยถือโอกาสมาเปิดมือนี้ใหม่เลยนะครับมาเปิดใหม่เลยให้เห็นพร้อมกันนะครับผมเพื่อว่าเป็นการเอาเปรียบกันนะครับ อ่าที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียนะครับผมแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับแม่เพิ่นเคยติดจอยมาจากน้อยนะครับตอนนี้ก็มีเนื้อมีหนังขึ้นมาดีแล้วนะครับผม อ่าโบทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมโบทั้งแม่ทั้งลูก นี่ลูกสาวครับเนื้อหนัง ตันปึ๊กเลยครับเบิ้งเครื่องครับ นี่ส่วนสูงแม่นี่ร้อยสามหานะครับผมร้อยสามหา เขาได้เหตุการณ์บำรุงนะครับโปรแกรมบำรุงกระตุ้นการกินไปพร้อมแล้วนะครับผม ทายพยาธิให้พร้อมนะครับ ลูกสาวเพิ่นเบิ้งครับ เนื้อหนังดีนะครับกินหัวอาหารเก่งกินข้าวโพดก็เก่งนะครับผม ไปอย่าไปขุนต่อครับสบายเลยนะครับผม เฮ็ดโปรแกรมไม่ครบแล้ว นี่ เขาก็ยังเปิดราคาเก่าครับสองหมื่นสามพันนะครับผมสองหมื่นสามพันพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับ นี่ว่าแม่แดงแดงแดงโบททั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม สองหมื่นสามพันเท่ากับยังส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับ ถึงเชื่องครับง้อเชื่องแห้งนะครับง้อเชื่องแห้ง เบิ่งครับบ่ทิ้งบ่ยั้งเลยนะครับทั้งแม่ทั้งลูก เอาดูอย่ามากัน มามากินกัน จับจูงง่ายนะครับผู้ใดสิเลี้ยงเอาให้ผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้นะครับผม บ่ต้องห่วงนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเชื่องแห้งนะครับ ง่วงหูจักความเบิ่งครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมดำทั้งแม่ทั้งลูก ราคากับว่าได้เพิ่มนะครับสองหมื่นสามพันเนื้อเอานะครับผมสองหมื่นสามพันพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับบ่ได้มาจำน้ำจากบาทนะครับผม ขันมาตะมักน้ำกันนะครับเปิดคอกเปิดลักถาได้เลยนะครับเบิ้ง ถอดแบบกันมาเลยนะครับหนางามๆง่วงหูนะครับผม เอาไปเลี้ยงบ่ต้องกังวลหยังแล้วนะครับผม ขันบอดีเขาบ่ปล่อยออกนะครับบอดีเขาบ่ปล่อยออก อ่า นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นสาวน้อยนะครับสาวน้อยเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยแหละครับ สาวน้อยอายุเจ็ดเดือนนะครับส่วนสูงร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับผม อ่างัวดูกหมูนะครับผม เป็นลูกผสมบามันนะครับ นี่ครับ ถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยนะครับถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยแล้ว เอาไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับผม เรื่องครับโตใหญ่เลยครับโตใหญ่ เป็นสาวหน่อยซื้อแต่บ่หน่อยนะครับผมอนาคตดีกันนะครับครบเนี่ยไปเอ่อตัวนี้ไปในราคาหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเข้ากับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลกันนะครับผม <coughs> แต่ขันพี่น้องยกไปนะครับ ขันยกไป เอาไปในราคาสามหมื่น สามหมื่นหกพันนะครับสามหมื่นหกพัน นี่ครับงัวแดงสามตัวนะครับ ไอ้หาใหญ่ข้าวหนึ่งไป หมดไปจ้อย นี่นะครับสาวหน่อยนะครับผมยกไปก็แม่ลูกนะครับ สามหมื่นหกพันพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเก่านะครับ อ่า เบิ้งกันดีๆครับผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับผมเบิ้งกันดีๆให้ข้อมูลครบชัดเจนทุกโตแล้วนะครับ มักแบบใดสนใจแบบใดนะครับปรึกษากันคนในครอบครัวให้มักน้ำกันนะครับ ปรึกษากันดีๆนะครับผมให้มักน้ำกันจังซื้อนะครับ มันจังไม่มีปัญหานะครับงัวห่อเป็นงัวส่งฟรีไว้มีมัดจำนะครับผมกะ งัวขึ้นรถไปแล้วไม่อยากให้มีปัญหากันนะครับ <coughs> ว่าแต่งัวขึ้นรถมันมีค่าใช้จ่ายดอกครับผม มักแม่ลูกเอาแม่ลูกนะครับมักสาวน้อย เอาสาวหน่อยหรือมาทั้งสองกับยกก็ได้นะครับราคาก็จะถือลงนะครับผม ราคาก็สิถือลง สำหรับมื้อนี้ก็ มาเปิดแบงค์พ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับอ่า เรื่องความประกันตำนี้ให้นะครับ <coughs> ประกันตำนี้ให้ขาโดขาถอนนะครับผม สวงสุดสวงด้วนนะครับหางดอกนะครับประกันตำนี้ให้ มีปัญหาที่หลังเฮายินดีรับเคลมขึ้น รับเคลมนะครับบ่ต้องห่วงสื่อไปบ่ต้องกังวลหยังนะครับ อ่าสำหรับมือนี้ก็มาเปิดใบซ้ำนี้นะครับผมกราบสวัสดีครับ